ทหารไทยตวาดลั่นป่า เขมรการละคร ป้ายสีไทย ก่อนหงายการ์ดมาอย่างสันติ ทั้งที่เพิ่งขู่ปลิดชีพทหารไทย สถานการณ์ชายแดนกัมพูชาตอนนี้ เริ่มมีการปะทะคารมกันให้เห็นบ่อยขึ้นทุกวัน ตามมาด้วยข่าว fake news ไม่เว้นแต่ละวัน จนล่าสุดกองทัพบกต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง โต้กระบวนการสร้างข่าวปลอมของกัมพูชาที่มุ่งทำลายชื่อเสียงประเทศไทย นอกจากนี้ทหารกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หวังที่จะสงบศึก เนื่องจากกำลังพลบาดเจ็บและล้มตายจากการปะทะเมื่อรอบแรก โดยมีทั้งการขู่อาฆาตและลอบทำร้ายทหารไทยอยู่เป็นระยะ ล่าสุด เพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้เผยแพร่ข้อมูลที่ทางทหารเขมรโพสต์ว่า เลือดต้องชดใช้ด้วยเลือด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเลือดฮุนเซนหรือเลือดใคร และจากที่ได้นำเสนอไปแล้วเมื่อวันก่อน กับคลิปที่ทหารเขมรเหยียบตะปูเรือใบที่ตนเองวางเอาไว้ จนทะลุรองเท้าแตะ ซึ่งตั้งใจทำเป็นกับดักเพื่อสกัดกั้นทหารไทย ต่อมาได้มีการแชร์คลิปหลักฐานในโลกออนไลน์ เปิดหลักฐานที่ทหารไทยได้ถ่ายไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทหารเขมรเหยียบตะปูเรือใบ โดยทางด้านเพจ Facebook ชื่อว่าอัปเดตข่าวทหารไทยของประชาชน ได้โพสต์คลิปทหารไทยที่กำลังแอบถ่ายทหารเขมรนำตะปูเรือใบมาโปรยบริเวณทางลงบันได ซึ่งด้านล่างเป็นฝั่งกัมพูชา โดยภายในคลิป ทหารไทยได้พูดชัดเจนว่าทหารเขมรมันมาโปรยตะปูเรือใบ เราลงไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าครับ
ไหนตะปู ของมันอันเนี้ย ใช่ บอกมันระวังจะไอนะ
และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ถือว่าเป็นคลิปที่กระแทกใจคนไทยทั้งประเทศแน่ๆ เพราะคำพูดของพี่ทหารไทยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และไม่ต้องการสันติ ไม่ต้องการญาติดีกับทหารเขมร โดยในคลิปเป็นการเผชิญหน้ากันของทั้งสองฝ่าย โดยทหารไทยสั่งให้ทหารเขมรถอยไป ซึ่งฝั่งทหารเขมรก็พูดประมาณว่า ถอยแล้ว ถอยแล้ว เรามาอย่างสันติ ทหารไทย ตะคอก กลับทันทีว่าสันติ มันจบไปตั้งแต่ทหารไทยขาขาดแล้ว ถือว่าเป็นคำพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศจริงๆครับ เราลองไปดูคลิปนี้กันดีกว่าครับ
យើងទៅយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នា។
កម្លាំងយើងទាំងសងខាងចងមិត្តភាព មានអីខុសត្រូវអីនិយាយគ្នាហើយបើសួរថាបើមិនមានមូលហេតុអីបានត្រូវមកយើងយើងនៅតមុខគ្នាយើងមានអីនិយាយគ្នាយើងកុំប្រឈមដាក់គ្នា។
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม